มีข้อสรุปในเวลาอันใกล้นี้ครับว่าจะปลดล็อกนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้หรือไม่ครับ แต่ว่าก็มีความพยายามหาทางออกร่วมกันนักวิชาการก็ระบุว่าควรใช้แนวทางการขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงนกเป็นทางออกร่วมกันเพราะว่าหากปลดล็อกนกกรงหัวจุกในอนาคตจะต้องปลดล็อกสัตว์อีกหลายชนิดครับ หลังเปิดเวทีรับฟังความเห็นปลดนกปรอดหัวโขนหรือนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงอย่างแพร่หลายไปแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ลงตัวว่าจะปลดล็อกได้หรือไม่นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระบำรุงศรีอาจารย์ประจำหลักสูตรชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่บอกว่าทางออกร่วมกันกรณีนี้ก็คือยังคงให้นกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกอยู่ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองขณะเดียวกันเมื่อกฎหมายเปิดช่องให้เพาะเลี้ยงได้ก็สามารถขึ้นทะเบียนการเลี้ยงผู้ต้องการเลี้ยงหรือว่าเพาะพันธุ์ต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเพื่อการตรวจสอบถือว่าคุ้มกับการเพาะเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้แต่หากปลดล็อกนกปรอดหัวโขนออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเชื่อว่าในอนาคตนกจะสูญพันธุ์ไปอย่างแน่นอน
ทางออกร่วมกันเห็นชัดเจนนะครับ แล้วตรงประเด็นที่สุด คือการที่ เราใช้การเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเพื่อคุ้มครองไม่ให้มันสูญพันธุ์แต่ขณะเดียวกันเมื่อกฎหมายอนุญาตให้เพาะเลี้ยงได้เราก็เป็นการตรวจสอบว่านกที่เอามานกที่เลี้ยงกันอยู่ เป็นนกที่ขึ้นทะเบียน อันนี้จะทำให้หนึ่งนกธรรมชาติไม่เอาไม่ถูกเอามาใช่ไหมครับสองคนที่ขึ้นทะเบียนค้าขายได้ปกติ เมื่อมันเป็นเช่นนี้คำถามกลับว่าแล้วใครเดือดร้อน นอกจากคุณทำอะไรไม่ดีไว้ในตัว
ปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกส่งขายสร้างรายได้ปีละหลายพันล้านบาทนะครับแต่ว่าการที่ยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองทำให้ผู้เลี้ยงมีความเสี่ยงที่จะถูกจับกุม ทางนี้ครับมีกำหนดเปิดเวทีรับฟังความเห็นเรื่องนี้อีกครั้งกันที่กรุงเทพมหานครในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ครับ